รวมคู่รักดารายุติความสัมพันธ์ปิดฉากรักแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ สิ้นสุดทางรัก ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งปีที่วงการบันเทิงมีเรื่องราวความรักให้ติดตามไม่น้อยหลายคู่ที่เคยมีโมเมนต์หวานชื่นต้องปิดฉากลงด้วยเหตุผลต่างๆกันไปบางคู่ทำเอาแฟนๆช็อกบางคู่ก็จบด้วยดีกลายเป็นบทเรียนความรักที่น่าจดจำเราได้รวบรวม สิบสอง คู่รักดาราที่เลิกรากันในปีนี้มาให้ย้อนดูกันอีกครั้ง หนึ่ง นัท มีเรีย อั้ม อธิชาติ หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา สิบ ปีและก่อนหน้านั้นคบหาดูใจกันถึง ห้า ปีนัท มีเรียและอั้มอธิชาติประกาศเลิกราอย่างเป็นทางการปิดฉากความรัก สิบห้า ปีท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆ สอง เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ มิกกี้ นนท์ หลังมีข่าวลือรักร้าวอยู่หลายครั้งในที่สุดเจนี่และมิกกี้ก็ยุติสถานะสามีภรรยาเหลือเพียงบทบาทพ่อแม่ที่ดีของน้องโนล่า สาม กบพิมลรัตน์ ประสบ พลากรกิติ กบพิมลรัตน์เปิดใจทั้งน้ำตายอมรับความรัก เก้า ปีต้องจบลงเพราะปัญหาชีวิตคู่และความเครียดที่สะสม สี่ นายณภัทร ใบเฟิร์น พิมชนก แม้จะขยับสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟนแต่ในที่สุดนายและใบเฟิร์นก็ต้องกลับไปเป็นเพื่อนเหมือนเดิมท่ามกลางความเสียดายของแฟนคลับ ห้า พี เค ปิยวัฒน์ โยเกิร์ต ณัฐชา จบความรัก สิบสอง ปีพร้อมเซ็นใบหย่าอย่างเป็นทางการหลังมีข่าวลือดราม่าหนักเกี่ยวกับชีวิตคู่ หก เบเบ้ทันชนก บูม สุธี เบเบ้ออกมายอมรับว่าความรัก เจ็ด ปีของเธอกับสามีต้องยุติลงหลังพยายามปรับตัวกันแล้วแต่ไม่สำเร็จ เจ็ด ลูกเกดเมทินี เอ็ดเวิร์ด ชาร์ปเพิร์น ลูกเกดเมทินีประกาศเลิกรากับสามีชาวต่างชาติหลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันถึง สิบเจ็ด ปี แปด ใบเตยสุธีวัน ดีเจแมน ใบเตยแถลงทั้งน้ำตายอมรับชีวิตรักพังทลายและอย่าขาดจากดีเจแมนอย่างเป็นทางการ เก้า นิกกี้ณฉัตร เปียโน ณิชาภัทร ความรักของทั้งคู่จบลงด้วยดีแม้จะเห็นความเศร้าของฝ่ายหญิงแต่ทั้งคู่ยังคงห่วงใยกันเสมอ สิบ เป้ยปานวาด ป๊อป นิธิ เป้ยปานวาดประกาศเลิกราอย่างมั่นใจพร้อมย้ำชัดว่าไม่ return สิบเอ็ด แน็กชาลี กามิน คู่รักสายทิกทอกอย่างแน็กชาลีและกามินต้องจบความสัมพันธ์ท่ามกลางดราม่าหนัก ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งปีที่เต็มไปด้วยบทเรียนความรักของเหล่าคนดังบางคู่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันบางคู่จบลงอย่างไม่สวยงามแต่ทุกการเลิกราล้วนเป็นก้าวใหม่ในชีวิตของพวกเขา